สามสิบ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการเทรด Forex Forex Trading สามสิบ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการเทรด Forex Forex Trading Forex Forex ย่อมาจาก Foreign Exchange ซึ่งหมายถึงการแลกเปลี่ยนสกุลเงินระหว่างประเทศ ตลาด Forex เป็นตลาดการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีมูลค่าการซื้อขายต่อวันมากกว่า เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ อัปเดตปี สองพันยี่สิบสี่ ตลาด Forex เปิดทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ศูนย์กลางการซื้อขายหลักของ Forex อยู่ที่ลอนดอน นิวยอร์ก โตเกียว ซิดนีย์ และฮ่องกง Forex เป็นตลาด Over the Counter โอ ที ซี หมายถึงการซื้อขายเกิดขึ้นโดยตรงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายผ่านโบรกเกอร์ สกุลเงินใน Forex ถูกซื้อขายเป็นคู่เงิน Currency Pairs เช่น ยู ยู เอส ดี จี บี พี ยู เอส ดี ยู เอส ดี เจ พี วาย คู่เงินแบ่งเป็น สาม ประเภทหลัก คู่เงินหลัก Major Pairs เช่น ยู ยู เอส ดี จี บี พี ยู เอส ดี มี ยู เอส ดี เสมอ คู่เงินรอง Minor Pairs เช่น ยู จี บี พี เอ ยู ดี เจ พี วาย ไม่มี ยู เอส ดี คู่เงินแปลกใหม่ Exotic Pairs เช่น ยู เอส ดี ที จี บี ยู ไทย คู่เงินที่มีการซื้อขายมากที่สุดในโลกคือ ยู ยู เอส ดี ค่า Spread Spread คือส่วนต่างระหว่างราคา Bid และ Ask ซึ่งเป็นค่าธรรมเนียมแฝงที่เทรดเดอร์ต้องจ่ายให้โบรกเกอร์ Leverage Leverage เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เทรดเดอร์สามารถซื้อขายในขนาดที่ใหญ่กว่าทุนที่มีเช่น หนึ่ง หนึ่งร้อย หมายถึงเงินลงทุน หนึ่งร้อย ดอลลาร์สามารถซื้อขายได้มูลค่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ Leverage สูงช่วยเพิ่มกำไรได้เร็วแต่ก็เพิ่มความเสี่ยงในการขาดทุนเช่นกัน เทรดเดอร์มือใหม่มักพลาดเพราะใช้ Leverage สูงเกินไป Margin Call คือสถานการณ์ที่บัญชีของเทรดเดอร์มีเงินเหลือน้อยจนโบรกเกอร์ปิดออเดอร์โดยอัตโนมัติ เทรดเดอร์แบ่งเป็น สี่ ประเภทหลัก Scalper Trade ในช่วงเวลาสั้นมาก ไม่กี่วินาทีถึงไม่กี่นาที Day Trader เปิดและปิดออเดอร์ภายในวันเดียว Swing Trader ถือออเดอร์เป็นวันหรือสัปดาห์ Position Trader ถือออเดอร์เป็นเดือนหรือปี การวิเคราะห์ Forex มี สอง ประเภทหลัก การวิเคราะห์ทางเทคนิค Technical Analysis ใช้กราฟ Indicator และ pattern ราคา การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน Fundamental Analysis ดูข่าวเศรษฐกิจ ดอกเบี้ย และตัวเลข จี ดี พี เทรดเดอร์มืออาชีพมักใช้ Risk Management โดยเสี่ยงไม่เกิน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ของทุนต่อการเทรดแต่ละครั้ง ตลาด Forex มีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว โดยเฉพาะช่วงที่มีข่าวสำคัญ เช่นการประกาศอัตราดอกเบี้ยของเฟดหรือ เอ็น เอฟ พี Non-Farm Payroll โบรกเกอร์ Forex แบ่งเป็น สอง ประเภทหลัก Dealing Desk Market Maker มักทำหน้าที่เป็นคู่สัญญากับเทรดเดอร์ Non-Dealing Desk ดี ซี เอ็น เอส ที พี ส่งคำสั่งซื้อขายไปยังตลาดโดยตรง MetaTrader สี่ เอ็ม ที สี่ และ MetaTrader ห้า เอ็ม ที ห้า เป็นแพลตฟอร์มยอดนิยมสำหรับการเทรด Forex โบรกเกอร์บางแห่งเสนอบัญชี SWAP ฟรีสำหรับเทรดเดอร์ที่ไม่ต้องการเสียค่าธรรมเนียมดอกเบี้ยข้ามคืน ตลาด Forex มีสภาพคล่องสูงมาก ทำให้สามารถเข้าออกการซื้อขายได้อย่างรวดเร็ว ตลาดมีความผันผวนสูงในช่วงเวลาที่มีข่าวเศรษฐกิจสำคัญ เช่น เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting เอ็น เอฟ พี จี ดี พี Reports การเทรดในช่วงตลาดลอนดอนและนิวยอร์กเปิดพร้อมกัน สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาไทย มักมีความเคลื่อนไหวสูงสุด นอกจากค่าสเปรดแล้ว เทรดเดอร์อาจต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่น หากใช้บัญชีเซียน ค่า swap swap หรือ rollover fee คือค่าธรรมเนียมที่เกิดขึ้นจากการถือออเดอร์ข้ามคืน สถิติระบุว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเทรดเดอร์มือใหม่ ล้างพอร์ตภายใน หก เดือนแรก เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จมักใช้ระบบการเทรดที่ชัดเจนและมีวินัยสูง จิตวิทยาการเทรดเป็นปัจจัยสำคัญความโลภและความกลัวทำให้เทรดเดอร์เสียเงินมากที่สุด ไม่มีระบบเทรดใดที่สามารถชนะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เทรดเดอร์ที่ดีต้องรู้จักการควบคุมความเสี่ยง ตลาด Forex ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยมีปัจจัยจาก เอ ไอ Algorithmic Trading และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเทรด Forex เป็นตลาดที่เต็มไปด้วยโอกาสแต่ก็มีความเสี่ยงสูงมาก เช่นการเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ ต้องมีความรู้กลยุทธ์ และการบริหารความเสี่ยงที่ดี